สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มื้อนี้พบพ้อกับท่งไฮท่งนาบ่าวเซฟไซคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ ยามแลงมาพบว่าเพิ่น นอนเฝ้าเขาอยู่พี่เด้อยู่หน้าเพิ่นพี่ครับ ผมก็เลย ซื้อแนว มากับแกล้ม
เขาอยู่เฮียนนี่เฮียเฮือนเลยอยู่นี่
โอ้ย
สองถุงน่ะ ผมมาให้เอาขึ้น
บ่า
ว้ายเมื่อวานแล้ว ก็กวางพูนขึ้นเนาะห้อยมุนอีเลย
โอ้หมายถึงว่าตากเขามาให้โอ้
แล้วกวางเอายาอนุญาตฝนตกเนาะ
โอ้ย
นะบ่ลงเงี้ยแล้วก็กอดก็รถแล้ว
นี่แหละครับ พอดี มื้อนี้ สิ นวดเข่าสีเข่าครับ เพิ่นโฮมลาวเพิ่นว่าบ่ฟาดเอาแล้ว ขนาด ข้าวอยู่หน้าบ้านยังหายเลย อยู่นี่มันจะเหลือเหรอ
อันตรายยังไงเลย
นะครับในการเด้
สวัสดีครับ
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยว หยุดไปพอดีเอ้า
สวัสดีครับ
วิน่ารักจังเลย <laughs> บ่ได้ย่องเพิ่นได้เลยครับนี่เพิ่นน่ารักอีหลีครับผม <laughs> นี่ครับมีกับซางครับผมนายสั่งด้วย
โอ้สวัสดีครับ
ครับผมครับโอ้นี่ก็น่ารักคือกันครับรูปหล่อคือกันครับผม นี่แหละผู้บ่าวไทยบ้านมาซอยกันครับยำเบียกยำงานกันจังซี่แหละครับมาซอยกัน โยนมัดเข่าฟ้อนเข่าเข่าขึ้นเล่าซอยกันแล้วครับ
เงียนตัวมันสิเหียเด้คันซ่าบ่ได้เด้
หน่วย
บางเที่ยฝนคือจะตกก็ตก <laughs> สิได้หอบเข้า
แมน นั่นแหละครับมันเป็นจังซี่ละ
เมื่อวานเป็นในโต๊ะอีก
รุ่นนู้นนั่นแหละติ
คุณเด้ ที่นอนเพิ่นก็เลยรายการนี้ได้ครับคุณ เหมือนยังแบบวัดหันหมอลำเนาะมีฮอดผ่านยังก็ ผ่า สากกันข้างหลังพร้อมครับ เนี่ย บรรยากาศดีครับเหมือนกับ นี่ผมได้ตีนไก่ครับผมมื้อนี้กินตีน เทียบไปฮอดเฮียนเสียบเป็นสิบ่มีเป็นโตอยู่บ่
นี่
นั่นล่ะครับ จังไปเอาตีนมาพากัน เดี๋ยวเพิ่นเอาเขาขึ้นเหล่าใส่เพิ่นสิบ่มีเป็นโตมาให้อยู่บ่ครับนั่นล่ะ นี่นะครับจวดๆ ได้มา1 กิโลครับย่างกินกับแจ่มด้วยกันเด้ ย่างตีนไก่ใส่แต่เกลือก็พอ แซ่บหลายแซ่บหลายเด้อครับผม นี่ครับยำเบียกยำงานของสร้างนี่สิเกี่ยวรถคือเกี่ยวมือ
เดี๋ยวรุ่นหมู่ครับเดี๋ยวมือ
เกี่ยวมือบ่
อื่นก็จะเหลืองหมดของเขียวจนมัน มึงก็โหลดสีแดงเขียว
โอ้น้ำมันขังบ่
ผมบอกเขาพันอิหยังกันนาลีสีม่วง
บ่
ได้เป็นสีม่วงว่าติ เรื่องหมากเรื่องใบ
แม่นความรักบ่
โอ้ย
ความรัก สวัสดีครับสวัสดีครับ
งั้น เขาในงั้นไงอุบาทอุบายไป
นี่ครับ
เขาเม็ดสีม่วงของเขาสีแดงตรงอยู่เหลืองอยู่ห้วยอยู่ เอาเดี๋ยวลงไปในบ้านมันปลาหยา
มาแต่ใส่
เขียวจวนหวนอยู่ มาแต่คำม่วง ต่อพันนี่2 ปีแล้ว ของว่าเจ้า
เบาสายหลอนเบาเลยโขคนไปเอางัวเขาควักโอ้คุ้ยเขาควักอยู่ครับ เดี๋ยวมีทีมงานไปฮับอยู่ขาดเพิ่นบ่ได้สายห้าครับผม บวกกับสายร้อน สายร้อนบวกสายห้า <laughs> มักแต่เนี่ยเพิ่นยกเหล่านะตวดอย่างเดียวคือเก่าครับ อาทิตย์หน้าสิได้นำรถเกี่ยวคือกันละ
อืม
ผู้อ่างเลยฟังบ่
เอาเขาจะอยู่ลงอยู่ดอกมีทีมงานซุ่มรถใหญ่ๆเลยนะ
บอก
หาพยายามหารถใหญ่เกี่ยวเขา
แต่ ปีเมื่อกี้เขาก็ได้รถใหญ่แหละมาเกี่ยวรถมาทาง
ยังบ่เฮีย
สุพรรณทางไทยพุ่นละ
เออนั่นล่ะอยู่บ้านน้องน้อยตัวคุยบุญบ่
เออแถวนั้นแถวเกษตรพัฒนาน่ะซุ่มนั้น
ข้าวเดียว
เขาพัฒนาได้ซุ่มนั้น
แล่นมาพออัน40 นาทีแล้วเนาะอุ้ย
พอเขาก็บ่ค่อยเฮียพร้อม
แม่น
เออ
คือหัวคนไทยมันสิพัฒนากว่าหัวฝรั่ง
มันฝีมือแล้ว
พอฝรั่งนี่รอบรถมันเร็วมันรอบปั่นมันเกี่ยวสามมันสิรูดไปเลยสังเกตเบิ่งดีเด้อผมก็บ่ตามมันสิเหยียบทับไปเลย
เออ
รอบรถมันนี่เร็วโพด
แม่นมันสิทับเขา
แต่ว่ารอบเกี่ยวมันนี่มันสิช้าโพด
รอบเกี่ยว บ่ทันกันกับอัน
มันเลย ตักบ่เข้า ได้เถียงกันนะ
รู้อยู่
<laughs> ก่อนนี่ก็จังซี่แล้วนี่โอ้ยเหยียบรูดไปเลยเนาะเต็มพื้นนึงเว้ย แต่ว่าซุมนี่เขาล้มเขาหยังปุ๊บเขาเฮ็ดรอบเกี่ยวมันเร็วกว่านะ
ห้วย เป็นไปได้บ่
อืม
บ่ต้องวาดเลยเขา ปั่น
เออแม่น
เกิดเอาเองหลายก่อน <laughs> เกิดดีงามก่อนเนาะบานพร้อม
กลางๆสิละ ซุมหมู่กันเขาเฮ็ดนาสองรุ่นสามรุ่นเขาก็ซุมนี้ล่ะ
โอ้ไปเห็น
หว่านตืมเลยปั่นลงกับหั่น
เขาพันเตี้ยสองห่วงบ่ต้นหนึ่งโอ้มี
อืม
ต้นต่ำกับต้นสูงเนาะ
ของเขาคอนโดเขาเอิ้น
โอ้นี่ว่าเอาพรได้หลายแหม เห็นนี่ทางแว่ลงทุ่งน้ำบ่าวเด็ดๆวัน
มันยังบ่ล้ม
ต่ำบ่ต่ำค่าหัวเข่าอีหล่ะมาสูงอันห่วงแรก
อืม
ห่วงสองก็ สูงขึ้นมาคาศอกนั่นล่ะ
อืม ยามลมพัดปุ๊บมันจังค้ำกันอยู่
โอ้
มันยังบ่ล้มเลยวะ ได้หมากหลายความติ
ตอนนี้ รอรถสีครับรอรถมันนวดเข่า
แต่ว่ามันอีกอย่างหนึ่ง
ดับเลยไฟ
มันจะแข็ง ข้าวบ่แซ่บเดะแต่เฮ็ดข้าวสำหรับที่แบบว่าเอาไปขายได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่พอบ่ได้ขายดอก <laughs> ถูกคัก
โอ้ย ไม่ขายไม่ขาย
5 บาทหนึ่งเลย
บ่ไปขายของเนี่ยหรอก
อืม แต่10 บาท11 บาทยังบ่อยากขายอยู่5 บาทนี่โอ้ยเอาเก็บไว้มันได้3-4 ปีพุ่นข้าวนั่น
ว่ายังบ้าน
บ่เป็นหยัง
มีคน มื้อนี้บางออกมาอ้ายหนึ่งแลนมาบอกว่า
อืม
ห้วย เขาเห็นตัวอยู่ในขับเฮาเด้ว่าซั่นเอ้า
อืม
รูปโตแล้วอยู่หันมาสั่น
อืม
โอ้ยโอ้ผมหูจักแล้วเลยบางนี่เพิ่งหูจักมื้อนี้เลยบาง
อืม
ไอ้ซื่ออัน ที่อยู่ใน13คนว่ามีรูปเฮาเมืองเกิงในหันพร้อม
อืม
หน้าเฮ็ดแบ๊ๆอยู่หั่นนะ
อืมอืมอืม
โอ้จังได๋จังไปอยู่กันเขาผู้ใดไม่เอาไปใส่หรือว่า
อืม
ซื้ออดัมดอก
อืม
โอ้ยบ่แม่นผมเด้อเองว่า เขามีคนเอารูปผมไป เขาเป็นในกลุ่มกับเฮาครับผม
อืม
แต่นายคักนะ ร้านฮอนนี่หรอ โอ้ บ่ฝันบ่เซฟนอนอยู่นี่
นับปานตาย
นับปานตาย
บ่
<laughs> นับปานเขาไปว่าเฮียหลายฟอนบ่ <laughs> น่าจะคืนสองคืนหรือ
สายห้าเขาก็ด้านมาเถอะว่า
3-4 คืนแล้ว
3-4 คืนแล้ว
คืนหนึ่ง โอ้ย
ผู้นอนเบิ่งกันนอน <laughs> ย่านเราเนาะ <laughs> เอื้อนกินเนาะเพื่อกินเนาะ
บ่แล้วเฮา แม่นฟาดสิได้มานอนเล่นมันอยู่จักมื้ออยู่ เต็นท์มักนอนกลางเดินอยู่นี่
ตอนนี้แขนอ่อนบ่แห้งก็ตีพุดอยู่ฟังตีไหลลงมา
โอ้ยช่วงนี้ได้เพิ่มซอยตัวเองเด้เสียบ ช่วงหน้าเวียกหน้างาน
โอ้เมื่อย
อ๋ออันนั้นเดี๋ยวเฮ็ดจังได๋เลยท่านได้แบกมา
บ่ต้องแบกหรอกบ่ดูหรอก
โอ้อีจัน
เขาสิฟาดเอาบ่
มาท่านได้เบิดเขาเจ้าคือกันนั่นบ่
บ่
แบกมาแต่สุนทางพุ่นลงมา
โอ้
แต่ว่าทางพุ่นก็ยังอยู่เห็นแต่เพิ่นขอนทั้งหมาทั้งขอนอยู่พุ่นพากันเกเรอยู่พุ่น
ห่วย มาหยังล่ะ
มาตีเขาเนี่ย
เออ
เอิ้นพาดกันด้วยหั่น
เอิ้นสายร้อนเนี่ยนั่นติ <laughs> บ่หยอกกันซื่อครับมีแต่เราอย่างเดียวทีมงานนี่
มองแล้วหาฟอนหกฟอนมันตีเป็นลากแง่งไปคือตีบางทีแล้วก็ตักแล้วใส่ถุงลากแง่งไปคือไหนเลย
เอาแบบเอาเทียละถุงไหมเอาเบื้องที่มันอันนี้เพราะว่านะ
ว่าร้านนี่คือหลายมองแท้เดียวยางมา
มึงวานนี่ได้ไปหาถุงยูเรียเนาะ
สอบง่ายเกิน
ว่าแบกกระบุงจมใส่บ้าบ่ขึ้น
ติ่งเลยเนาะ แง่งอยู่ป่ะจมสองยังไม่ขึ้นอยู่
นี่ครับ
กระสอบยืดๆ
ตีนไก่ย่าง อบเกลือ โอ้มาแล้วตัวนี้
ตีนสินานสุกตีนสินานสุก
โอ้ไปได้ว่าเครื่องได้เสียงงามใช่ป่ะ
เฮ้ย
โอ
งามอ้ยู่เนี่ยป้าเจ็ดแถมของแถมครับสวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเอาจังไหนกันแน่ก่อนครับดิ
ยัง
หวังว่านั่งว่านั่งแหง
ว้า
โอ้ยเดี๋ยว
ขาดความอบอุ่น
เออ
มักเสียดีแล้ว
โอ้ยเสียแจกเสียแถมอันเดียวใจเดียวครับเสือด้วยนี่เสือด้วยนี่
แสดงว่านี่ อัน หันเจ้าไปเอาผู้สาวไป
เสือด้วยนี่เสือด้วยนี่
ใช่ตัวนี้เดี๋ยวไป
อันบ่อันคุ้ยแม่สองตัว
อย่าเป่านะ
ยินบอกคุ้ยแม่สองตัว
มันเป็นฝุ่นนั่น
เอาเพราะมันหลุดเสียกเนาะ
ไปเอาผู้อื่นไปบ่ได้เด้
เอาน้ำกินนะน้ำกิน
ไปบ่ได้เลยละ
น้ำกินนะ
โอ
โอ้ยหิวคัก้ใจอยู่นี่
นี่มันเอาลิ้นให้มันนั่น
ว้ายกินแต่ผมได้เบรกสุดท้ายกินแต่ตอนจะออกไปท่งผม
รักเดียวใจเดียวรักคุยคนเดียวใช่ไหม
รักจังละ
รักนาง
รักทุกคนรักทุกตัว
บ่แล้ว
บอกว่ามันน้อยโพด
แถม
ผู้สาวเพิ่นบ่รักเดียวใจเดียว
นี่ครับ
เอาน้ำแข็งอยู่ป่ะ
โอ้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ
ไอ้บ้า
้
น้ำแข็งอยู่ป่ะ
เขาแต่5 บาทนี่เห็นไหม
เอา5 บาทนี่ละอย่ากินทีละละเถอะ
เอ้า
ผู้สาวเรา
จวด
น้ำแข็งมีได้ในกระติกเลย เพิ่นสิมักน้ำร้อนนะ
ฮึบ
ผู้สาวเรารักเดียวใจเดียวสิว่าผู้อื่นมานี่กูแล่นเลย
ลุกลักลุดลักเล่นเนาะ
โอ้ ออกหูซะเนาะ
มาขึ้นเวทีเห็นไหมเว้ยเสียบใส่เห็ดใบถาเด้อนี่มีผ่า อิหยังกับผ่า
โอ้ยกูตีนย่องลงตะแคง บายก็มาตีแข็งแกแดอยู่เนาะมึง
นี่ครับ
เดี๋ยวมาสุดตะแคง นี่หดขาเขาเนาะ
เอาอะไรดิ
จกเข้าไปเนาะ
เออ
บายมึงตีนแข็งแกแดอยู่
เออ มันแม่นแล้วหรอบ่ติ
ว่าตีนชิบลงตะแคง นี่ก็ว่าตีนเนาะ แย่งเลยเฮ้ย
ใส่แบบมาตีสีว่าซั่นเออ
มันว่าจะเดือเกินตีสี่บ้านเขาต้องไปเขาต้องบ้านเขาต้องไปมันเขาได้พูดละ300ตก
เอาแล้วเอาแล้ว
สวัสดีครับ
โอ้พุ่นครับ
ใต้หมูว่า
เพิ่นเสียงดีนะครับนักร้องประจำทีมงานเด้อนั่น
เราไม่แพ้มาพูดละอัน
ว่าสิดันเพิ่นไป
ย่างมันหลุดไป
ไม้ทองคำจักบาทอยู่
ตอนไผตอนมันหลุดไม่ย่างไผย่างมันกี้เรื่องกี้เขาเลย
อันไหน
นี่แล้วให้มาสู้ไว้ก่อนลงกี้ใช้ไฟเผา
นี่ครับ ขาดยังว่าขาดสายห้างบ่ได้ครับผมสายร้อนบ่ได้เพิ่นมาเพิ่นมีความ
เฮ้ยเจ้าภาพ
ความห้าง
เจ้าภาพ เจ้าภาพเจ้าภาพเอาตีนนี่มาเลี้ยง
บอกว่าผมเลี้ยงเองตีนเพิ่นเสียวเป็นตัวอยู่บ้านพุ่น
โอ้ยได้เอาตัดขามาก่อน
เอาไปตัดเอาขามาก่อน
อ้อมหนูอ้อมหนู
อ้อมหนูพร้อม นี่หนูมาใส่ นี่หนูมาใส่
บ่รักในสองหมดเลย
เขาบ่รักยังในสองหมดแล้ว
มันรอแพ้อาบไปหากูมันอารมณ์ดีเมื่อมันได้หนูมันอัก
บ่เพิ่นยกเราหั่น
อีหลีมันอัก
เพิ่น
มันรอแพ้มันยำหอน้องสาวมันบ่ขึ้นไปหากูกูว่ามาพี่มาพี่ มันหมายความว่าจังไดนั่นมันอักจังไดมันเสีย มายามบ่วงแม่เอาสิเราไปยามบ่วงแม่มันยามบ่วงกูขึ้นมาเลยมันได้เขียนมาไงเฮา
อย่าบ่แม่
เอา
เราให้มันอารมณ์ดีแท้
เอาสิ
มันยามบ่วงกันไปมันเอาหนูกูคัก
เอา
ว่า
เอาไม้ไปน้ำเบาเลย
พอแห้งแล้ว
จังรายการ
เอาคนละ
มาเตะได้เสียงดังบ่พออยู่นี่พอแล้วพอแล้ว
ลักบ่วงกัน ลักบ่วงกันเอาคนละสีได้ไหมเนาะจังบ่หลงกัน
กูบ่มักหยังดอกกูมักแต่คันมักแต่ใส่มาคันบ่วงเพิ่นนั่น
เออ
แต้มสีพร้อม มึงแต่เฮ็ดไปเฮ็ดหยัง
ยามยาม
บ่ให้ผู้อื่นยามบ่ให้เจ้าของยามก็บ่รู้จัก
บ่ยามยามยามเบิดทุกสี
บ่จะบ่ให้สายลุยไปได้ซุมื้อนี่
บ่ มื้อเช้านี้บ่ได้ยินข่าวว่าสายลุยมาหาบ่วงบ่ อันนั้นก็เกินอันนั้นก็ได้หาเอาอย่างเดียว
อยู่นำกันล่ะเมื่อคืน
เออมันฟังอยู่ได้กูได้เอาที่กูฟังอยู่ กูบ่กู้
โอ้ยเดี๋ยวยังใส่
กูบ่กู้ กูบ่ฮู้กูบ่กู้ไปกูฮู้แล้วกูสิบ่กู้กันไปทั้งเถียง ขันมันเห็นมันสิมา จะได้ไปนำหาเลยกูใส่มันทงกูสิบ้าง กูใส่ยาไปเต็มเนาะมื้อนั้นโอ้ไปมื้อนั้นก็หมานเกินมาใส่เนาะโอ้ต้องหานึงขาดเดี๋ยวบักเอฟเลยล่ะมื้อนั้นปีกจะบักใส่กินรอบเดึกเลย
หนูเอฟบ่
โอ้ยตัวบักเอฟตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ฟันลาวอ้าวอยู่เนาะ
มันเห็นนั่นติมันบ่เบ็ดเบาเดือด
<laughs> หกกูเลี้ยงอยู่บ่เลี้ยงอยู่ประมาณจักเศร้าหลังนี่ล่ะเบ็ดตะโกนะบักแต่นะอันบักแต่เนี่ย
โอ้ย
บ่ของแกกูเก็บขึ้นไปบ่ทุหลังเด้
อย่าเว้าพื้นมันหลายคนจะโทรหามันอยู่
บ่เฮ้ยมาถึงไปแต่จากหัวก็บ่แม่นว่าบ่เพิ่นนี่บ่เพิ่นบ่แม่นว่ามันอันนั้นเด้ มันเป็นหยังมันก็เอาไปมันคือบอกบ่ขึ้น
นี่นะครับวิธี โอ้รถเจ้าของกัน
ออกมาไว้เดี๋ยวว่าเพิ่นมานี่ มันเลียนเข้าไปกวางไว้มันถอยจากคนหนึงอย่างใส่เกียร์ถอยอย่างเร็วเลย
เจ้าของรถสีรถเกี่ยวรถนวดเข้ามาแล้วครับมาครับมา แต่กินเขาซะก่อนจะฟ้าวเหอะยังไม่อิ่มข้าวเลย
มันโขแห้งไงเลย
ฮะ
เขาแห้งแต่ในเดียว
โอ้ กินรวงข้าวโอ้ยเซฟใส่ยังกินไม่ได้เออจะฟ้าวกินเด้อ วันนี้ผมจะมาสีข้าวเจ้านะครับเพราะว่าต้องเว้าไทยนะ จะเริ่มเว้าไทยตอนนี้แหละเพราะว่าจะสีข้าวเจ้าแล้ว
เฝ้า
<laughs> ฟ้าวเขาฟ้าวแล้วครับ
มีอบตสำราญเนาะ
ยืนปลาหมีเด้อ
ครับ
โอ้มาแล้วครับสายร้อนมาแล้วมาแบบ
มาได้ลืมห่อเขา
เอา รถร้อนอยู่ป่ะเซฟ ฮะรถร้อนอยู่ป่ะ
บ่ปานไหน
บ่ <laughs> ดีแต่รถบ่ร้อนครับผม <laughs> คนร้อนได้อยู่
นั่นทีมเขาเฮียบัดนี้นี่
รถสีเขารถนวดเขามาแล้วครับ ก็กินเขาก่อน กินข้าวก่อนกินกับแก้มรอก่อน
เที่ยงมันกิน
โอ้ข้าฝันดิ ครับผม
ที่ตะนิ้วขาไงนั่น โอ้ต้นงิ้วขามีแต่ต้นอยู่หั่น
ต้นเดียวไปยังขาดเนี่ยต้นยางไม่ต้นงิ้วขาขาด
ต้นยางขาดแล้วบ่ห้อยไปอับ ตอนไปแรงห้วยบางแรงตอนบักไส้เอ็นสิไปฮับนั่น
อืม
ป๊าดไปตำต้นยางขาดนี่บ่ธรรมดา
ต้นเดียวเท่านั้นบ่
แม่นเจ้าบ่อยู่นี่
ต้นใหญ่น้อยต้นนั่น
แม่น
ต้นบักใหญ่เลยมันเถอะ
เออต้นสำคัญเดี๋ยว
เจ้าแล้วที่ว่า
นี่บ่
รถไถเจ้าแล้ว
เกี่ยวนี่
เอาปิดไฟปิดไฟไฟ
แม่น
เอา
บ่ให้เปียวข่อยก็พ่อมาแล้วข่อยได้ขับขึ้นให้อยู่ให้ ซื้อเถียงพ่อใหญ่ตุน นี่เสียงดังบึ้นบึ้นบึ้นเข้าโค้งกันซื้อเถียงบ่อยมันโค้ง มันปัดไปเลยพุ่นลงบูต่ำต่อ
มาแล้วครับรถสีเขารถเขามาแล้ว แต่ว่า อันแล่นทั้ง แดงกันบ่ได้เอารถไปอยู่หันขี่รถเร็ว
แม่นสาย
มันบ่ขอถนนหนึ่งเมตร
แต่ก็ รถอันนี้ก็
ต้นยางมันต้นน้อยเด้อต้นนั้นต้นอยู่เชียงต้นงิ้ว
อัพบ่ถึงมาล่างอัพมันถึง
แต่ว่าแล้วเบิ่ง
นั่นล่ะ
ห้อยต่ำนี่
ที่มันปัด
สิแล่นมาจาก
ก็ย่อมมันรถมันหลอบจัดบ่มันทางกัน
ทางหนองน้อย
เออนั่นล่ะ
พี่เป็นๆเลย
ย่อมมันควมกันแล้ว
ทางหนองน้อยรถนั่น เอาเฮาสิได้เอา
คนเขาเด่นไหม
อ๋อกินข้าวความ
บ่ดี
บ่แล้วเจ้าของสีเขาเจ้าแล้ว
อ๋อบ่แล้วเพิ่น
ใจเย็นน้ำเฮาบ่
เพิ่นกินแล้วเพิ่นกินแล้วเพิ่นกินอยู่เขาอยู่เงี้ยนล่ะเพิ่นก็มา แต่เฮาบ่ทันได้กินเด้จังได๋
กินข้าวก่อน
นี่บอกเซฟ ได้กินข้าวมาแล้วบ่
มาแล้วอ่อมหนู อ่อมหนูสูตรแซ่บ
คือว่า อัน จงทางเลี้ยว อยู่ไส
ตำรวจ
ไหวเนี่ยเลยเขามาเลยไปไว้ นี่เขามาเลย
บ่
ประมาณ
ปลามันเหรอ
ครับโอ้เซฟเพิ่น ต้อนรับด้วยอ่อมหนูครับผม อ่อมหนูแบบสูตรขมกับแจ่วมะกอกครับผม อ่อมหนูแจ่วมะกอก
ลืมเก็บมะกอก
โอ้ในการครับผมเมนูบ้านๆเขาคือเก่าแล้วครับ รถสีเขานวดเขาช่วงนี้ยังบ่เร่งมาไหนแล้วครับ
ไม่คุยกันเนี่ย
แมนครับย่างไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆเฮ้ยตอนนี้จะสีข้าวเจ้าหรือสีข้าวเหนียวเนี่ย อย่าลืมเว้าไทยนะ
เขาบ่เร็ว ก็แล้วกวางคุณเลย
เออ
ไม่เอาละ
มันได้เลย ทำก่อนคนเอา
ผู้นอนผมมันไปบุญดิ ดึงขาก็บ่ตื่น
ทุกคน
ยับไปคุณจักหน่อยเลยเอ้ยนั่นเดี๋ยว
เนี่ย
เนี่ยมือใดมันขึ้น
ในการ
เกี่ยวอยู่หน้าเพิ่น มาตาคันที่
ไอ้ก็นอนเฮียนยายแหล่นอนเฮียนเนาะก็บ่อยนอนข้างนอก แล้วก็ ไอ้สีก็นอนเฮียน
แจ่วแซ่บครับผม
มื้อแลงบ่มีคนนอนเฮียนเลยล่ะ
นอนไส นอนเถียงนาบ่
เฮียน ไอ้สีก็นอนนอกไม่เก่ามันเนาะ
ติดต่อยเลย
เพิ่นเก่าเพิ่นตากอยู่หม่องใดหม่องทุ่งนาบ่
ว่าเราเดิน
เดินเฮือนเพิ่น
อ่อมหนูแซ่บครับผม แซ่บหลายเด้อ
ก็อยู่กับแค่ช่วยเราอยู่ไง มันเฮ็ดหมู่นวล
ใครอยู่ดอกเงินเพิ่นหมา
เหมือน
แต่ว่าหมากับขี้ขโมยรู้จักกัน หม่องมัน
บ่เห่าเลยมื้อคืน
ขี้ขโมยกับหมารู้จักกันเลย โอ้ย นี่แหละ
ร้อยใกล้เอาเนาะ
แต่ข่อยไปมันยังเห่าอยู่เบิดคุ้มเนาะ แสดงว่าขี้ขโมยอยู่ดอกเฮียนว่าซั่นหมาบ่เห่า
บ่เห่าเลย
โอ้ยมันรู้จักกันดอกหมากับขี้ขโมย
ไม่ต้องไปสืบไกล สืบในบริเวณใกล้เคียงนั่นแหละ
ทำไมคนอื่นปุ๊บมันจังยังซ้ำหมาเนาะ
โอ้ย
มันฟังแต่บาดย่างก็ฮู้จักเด้ว่าไทยอยู่รอหั่นหรือบ่อยู่รอหั่น
พอหมาไม่เก่ามันกัดสิกัดของคนพุ่น
มื้อคืนนี่บ่กัดไผเลยบ่
โอ้บ่เห่าเลยแหละ
ไปบ่ได้เดี๋ยวมันแล่นใส่เลยเด้หมาอยู่หั่นน่ะ บ่แม่นแล่นมาเห่าเลยมันแล่นจนไม่ฮอดขาผี สิตีก็ย้านผิดกฎหมาย <laughs> สิให้มันก็บ่แล่นหนี
มันเข้ามาคือสี่เนาะ มันก็ไป
เข้ามาทีละสี่
แล้ว
หมามันหลายตัวมัน
บางทีนี่มื้อคืนนี่มีซีดีเนาะ
มันบ่ย้านคนเด้คันหลายตัวมันพอหมู่นะ
หมารู้จักกันมันขี้ขโมย
มันก็เป็นแนวนั้นเด้
แจ่วแซ่บอีหลี
ขังเรื่องตามว่ามันโลดปุ๊บปุ๊บ ไปสิมา ลุกมาแบบลืมเลย
ต้นอยู่หน้าบ่าวหอยแซ่บเด้อ
อิหยัง
กอก
แซ่บเหมือนนี่
มันหล่นใหม่ๆก็บ่ดี
แซ่บเหมือนกัน
บ่องแจ่วบริการเลย
แต่ว่าบักกอกต้นนั้นเป็นสองสุดว่ะสองเทื่อ ปีหนึ่งสองเทื่อ น่าเป็น
ก็ไปเอาเทื่อหนึ่ง รถกระบะเฮาไปขนมาเบิดต้นนั้นดกเกิน เจ้าอยู่หนองควายผม หน้า ป่ายางไอ้คุณเดช ต้นเดียวอยู่น้องกล้วย โอ้ย
ต้นใหญ่บ่
ต้นใหญ่พร้อม
น่าจะโอ้ไง
ใหญ่โพด จะแซ่บอยู่ต้นนั้น มันบ่ค่อยเป็นหนัก ว่าสิปั๊มนมหุ่นแล้วที่ว่า ให้มันแซ่บแบบนี้บ่ปั๊มหรอกวะแซ่บกรอบ
เสียงคน ตัดเขาไว้ เติบอยู่ผู้ใดสีเขา
หลังห้างไง
นี่บ่เสียงเราอีแตนอยู่เรา
ห้างเพื่อนน้อย
น้อยใช่
น้อยขาว
เอาเลโค
ไม่ใช่สูแก้วห้าง
นั่นน่ะ
ถึงแน่บัดที่
ไม่กินอ่ะ
เขาไปเขามันเด้อใช่บัดที่นี่ เขาไปเขามันเด้อบัดที่นี่ เจ้าก็เอา บอกอะไรตัวมึง
เจ้าจะมาขึ้นเจ้าจะมาขึ้นเลย
ใช่ป่ะ เอ้า มันจะเป็นหยังแกแต่เมื่อคืนนี่ก็กินแล้วเมื่อคืนนี่ก็ว่า
ฮึบ
เขายังจะมาขึ้น
ยังไงมันกวนได้
กูบอกซื่อๆซะ บอกมันบอกนะมันจะกวนกู
เว้ย
แล้วค่อยถ่ายอยู่นะ
อีหลีบ่
ค่อยๆถ่ายคลิปอยู่นะ
นั่นละ ไม่จะกวนกันไปกันเนี่ย ไม่ให้กวนก็ไม่เอาหรอกไอ้
ของบุตรมือ
อยากต้นตีน
อย่ามากวนส้นตีนกูที่
ว่าแล้ว
คือเนี่ยหลับเนาะนั่งโอ้
ใครอยู่มึงกูรับข้าวมัดเขา
นอนหันเลยบ่ นอนอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
ตอกก็ขัดหลังอยู่เนาะ มัดเนาะเนาะข้าเลย
เนี่ยคือเรื่องหูจักว่ามารับผ้ามาเขาดิ
ทุกปีเขาได้มัดเขาเพราะว่าบ่เคยมัดเขาเดียว ไม่ค่อยได้มัดหลายปีแล้วไม่ได้มัดเขา
มันนั่งน่ารักจัง
กูพ่อใช้มัดในมือละ30 มัดเนาะ ไปใส่เขาว่าใส่เขาเมียออกมาหาห้องเบิดร้อยหนึ่งแล้วเนาะออก เอามัดได้30 มัดถึงมา
ครับรถ มาแล้วครับมาแล้วมา เกี่ยวนวดข้าวสีข้าวแล้วบัดที่นี่เดี๋ยวผมจะเฮ็ดเป็น EP ต่อไปครับ
ภาคสองภาคสอง
ภาคสองภาค ฟาดมีฟาดเท่าไหร่เหรอ
เอาไว้ว่ามีใส่
มีฮอดฟาดเก้าครับผมบัดนี้ก็สิ บ่าวไทบ้านวิธีบ่าวบ้านนวดเข่าสีเข่าก็จะเป็นฟาด
เอิ้นเขามาเอิ้นเขามา เฮ้ยจม
สองฟาดสามเอิ้นพุ่นละ
อิหยังให้จมให้
เดี๋ยวไปหมอบเปียก
เห็นมันจมให้อยู่นี่บอกมันจมให้กูนี่
บอกลงเลย
ไหนเห็นมันจมให้
ยังเรื่อยๆครับผม
ให้กูรู้แล้ว
ยังบ่เบิดง่ายเด้อเนื้อแซ่บครับผมออมหนูก็แซ่บตำแจ่วก็แซ่บ
ของพ่อกินพ่อไปอ่านของ
ในการบรรยากาศอีสานบ้านนาคือเก่าแล้วครับ ช่วงนี้เป็นนวดช่วงสีข้าวนวดข้าว เดี๋ยวอีก EP ต่อไปจะเป็น บาริโคเพิ่นสิ ขึ้นเวทีเองครับ
นอนเบิ้งบาดนี่
ว่าแล้วนี่เดี๋ยว
เข้าไปเข้ามันเนาะ
ขึ้นเวทีตรงนี้ครับผม
แม่นบ่
เดี๋ยวพบ
ไปขนไปแก้ไปขนมาให้ล่ะเข้าไปเขาจะได้ไปสีเอานอนเบิ้งแล้วผม
เฮินครับ เดี๋ยวพอกันไหมครับผมยินดีมีแห้งครับสวัสดีครับ